เพื่อนบางคนว่าถ้าฉีดอย่างเงี้ยหน้าฝนนะครับกลัวฝนมัน อะไรอะกลัวฝนมาแล้วมันจะเอาปุ๋ยเราไปไม่ไปนะครับเพื่อน เพื่อนๆลองเอาน้ำเทลงใส่ดินนะครับแป๊บเดียวมันก็ลงดินหมดแล้วนะครับนี่เหมือนกันนะครับฉีดใส่ดินเหมือนกันแป๊บเดียวเขาก็ ลงดินหมดแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับแป๊บเดียวเขาก็แห้งลงดินหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าฝนมาแล้ว ซึ่งมันก็ต่างกับฉีดใส่ทางใบเนาะฉีดใส่ใบอย่างเงี้ย บางทีเราฉีดเสร็จฝนมันก็มามันก็ล้างออกนะครับ ฉีดใส่ดินครับช่วงนี้ต้องฉีดใส่ดินนะครับ ฉีดใส่ดินใส่โคลนนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับ Share by นายหน่องกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากเมื่อวานเนาะที่มาดูแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาฉีดน้ำหมักขี้หมูนะครับเนาะจะเป็นรอบที่สามนะครับ แต่รอบนี้จะฉีดใส่โคนนะครับ แปลงนี้ก็ปลูกยี่สิบห้าเมษายนนะครับ วันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมก็จะสามเดือนแล้วใกล้จะเข้าสามเดือนแล้วนะครับก็จะฉีดเอาหัวนะครับ ก็น้ำหมักขี้หมูก็เพิ่มนะครับเป็นสามลิตรนะครับมันหนึ่งเดือนหนึ่งลิตรสองเดือนสองลิตรสามเดือนสามลิตรต่อ น้ำยี่สิบลิตรนะครับ ต่อถังยี่สิบลิตรนั่นแหละก็จะเป็น สามลิตรต่อสิบเจ็ดลิตรนะครับอ่าน้ำหมักสามลิตร แล้วก็น้ำเปล่าสิบเจ็ดลิตรก็จะเต็มถังพอดีนะครับ แต่ก็ไม่ต้องตายตัวก็ได้เกินนิดขาดหน่อยแต่อย่าให้ขาดเลยนะครับเกินนิดก็ได้สามลิตรนิดๆก็ได้นะครับ แต่อย่าอย่าให้ถึงสี่ลิตรเลยเพราะว่ามันจะเกินไปเดี๋ยวสี่เดือนก็ใหญ่สี่ลิตรนะครับ ก็อย่าลืมที่สำคัญไคโตซาน นะครับเดี๋ยวลิงก์ทำไคโตซานผมจะ ผมจะแปะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้เขากินปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็กันเพี้ยกันแมลงนะครับโรคใบใบด่างด้วยนะครับก็ช่วยได้นะครับ เอามาฉีด นะครับ ไคโตซานก็จะขยายเซลล์นะครับให้พืชมันใหญ่ขึ้นนะครับมันจะกินปุ๋ยได้เยอะขึ้นนะครับหัวมันเราก็จะใหญ่ เดี๋ยวไปฉีดกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะไม่ ถ่ายตอนที่ ใส่ผสมนะครับผมจะ ตัดไปตอนฉีดเลยเพราะว่ามีพี่ๆเขาบางคนเขาบอก บางทีคลิปมันยาวเกินไปแล้วก็ เขาอยาก เขาแนะนำมานะครับ เอาที่มันเป็นใจความสำคัญเลยดีกว่านะครับ ก็สามลิตรนะครับรอบสามเดือนเนี่ยสามลิตรอ่าน้ำหมักสามลิตรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฉีดกันครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสำหรับการฉีดนะครับเนาะก็ ประมาณนี้นะครับฉีดใส่โคนนะครับพยายามให้มันโดนโคนนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ อย่างนี้แหละนะครับผม ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆช้าๆยิ่งฉีดได้เยอะยิ่งดีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆบางคนว่าถ้าฉีดอย่างเงี้ยหน้าฝนนะครับกลัวฝนมัน อะไรอะกลัวฝนมาแล้วมันจะเอาปุ๋ยเราไปไม่ไปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาน้ำเทลงใส่ดินนะครับแป๊บเดียวมันก็ลงดินหมดแล้วนะครับนี่เหมือนกันนะครับฉีดใส่ดินเหมือนกันแป๊บเดียวเขาก็ ลงดินหมดแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับแป๊บเดียวเขาก็แห้งลงดินหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าฝนมาแล้ว ซึ่งมันก็ต่างกับฉีดใส่ทางใบเนาะฉีดใส่ใบอย่างเงี้ย บางทีเราฉีดเสร็จฝนมันก็มามันก็ล้างออกนะครับ ฉีดใส่ดินครับช่วงนี้ต้องฉีดใส่ดินนะครับ ฉีดใส่ดินใส่โคลนนะครับ นะครับ ส่วนต้นไหนใหญ่ๆแล้วก็ ค่อยเอาออกนะครับเหยียบลงก็ได้นะครับ หักก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวก เครือก็เยอะเยอะเยอะเหลือเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะครับดูครับเนี่ย รากเขาจะได้กินเต็มที่นะครับ ฉีดเยอะๆยิ่งดีนะครับ หัวมันเราจะได้ใหญ่ๆนะครับ ครับเพื่อนๆโอ้ย เนี่ยฝนก็จะมาอีกแล้ว <coughs> หัวมันก็จะยาวด้วยเพราะว่าปุ๋ยมันเนี่ย นะครับเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมฉีดดู เนี่ยแป๊บเดียวมันแห้งลงดินแล้วครับเนี่ยเนี่ยแห้งลงดินแล้วนะครับเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าฝนมาแล้วมันจะเอาปุ๋ยเราหนีนะครับที่เราฉีดอ่ะ ลองเทน้ำใส่ดินดูก็ได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็คง มีประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆฉีดไปเลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวฉีดให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวกลัวฝนมันจะมานะครับเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันนะครับมีอะไรติชมกัน เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ